สวัสดีครับวันนี้เราจะมารีวิว JBL นะครับ บาร์รุ่นใหม่เพิ่งออกมาขายวางที่ไทยได้ไม่เกิน 3 วันนะครับเป็นบาร์ 9.1 นะครับ True Wireless Surround รุ่นเนี้ยมีลำโพงทั้งหมด 10 ตัว Subwoofer 1 ตัวลำโพง 9 ตัว เป็นแบบ Atmos นะครับ Atmos คือแทนที่เราจะมีเสียงจากรอบข้างเนาะ 5.1 ธรรมดาเนี่ยมันมาจากข้างบนด้วยมันกลับลงมา จากข้างบนนะครับโดยเขาใช้วิธีการยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันอันนี้เป็นสาย HDMI นะครับเพื่อใช้สำหรับการนี้โดยเฉพาะเลยเดี๋ยวเราแกะตัวนี้ดูก่อน ตัวบาร์ตัวนี้นะครับผม ก็ มันจะเป็นแบ่งส่วนกัน มีส่วนที่เป็น wireless ก็คือส่วนลำโพงคู่หลังนะครับ เดี๋ยวเรา แกะตรงนี้แล้วกันใช่ไหม มีดมันคมเดี๋ยวแม่งเฉือนไม่โดนเนื้อ มีดนี้เป็นลายฮาร์มอนเลยนะครับ มีดจากญี่ปุ่น โอ้โหแกะยากเลยมีด เอาขาดเลยกู โอเคมี2ส่วนส่วนที่เป็นบาร์อันนี้จะเป็นซับวูเฟอร์นะครับผม โอเคเดี๋ยวเราจะยกซับวูเฟอร์ออกมาก่อน ยกไหนวะ หรือเราจะคว่ำดีกว่า คว่ำดีกว่า 3D Surround นะครับผม หน้ากล่องยกละ โอ้เฉียด มาแล้ว อ้าว มันมีสายดีไปไหมกูให้หลอกให้กูซื้อใหม่ทำไมวะเนี่ย โอเคครับผม ภายในแพ็กเกจนี้ก็จะมีสาย HDMI เนาะให้ เป็นมินิ HDMI ตรงนี้นะครับอ๋อเป็น ตรงนี้เป็นมินิ HDMI เนาะตรงนี้เป็น HDMI แล้วก็อันนี้เป็นสวิตช์ปลั๊ก เป็นปลั๊กนะครับผม แล้วก็อันนี้จะเป็น ก็ปลั๊กเหมือนกัน น่าจะเป็นปลั๊กของซับวูเฟอร์กับปลั๊กของตัวบาร์นะครับ แล้วก็อันนี้เป็น ปลั๊กอีกแล้วทำไมปลั๊กมันเยอะจังวะ เนี่ยปลั๊กเต็มไปหมดเลย อันนี้เป็นน็อตขันสกรูไว้ยึดกับห้องนะครับ นี่ครับมันแถมมาให้เลย อันนี้อาจจะไว้เจาะห้องแล้วก็วางไอตัวซับอันเล็กๆนะ แล้วก็อันนี้เป็นปลั๊กอีกแล้วทำไมปลั๊กมันเยอะจังวะ เนี่ยสายไฟเต็มไปหมด ไม่รู้กี่อัน อันนี้เป็น ยัง น่าจะเป็นตัวยึดนะครับ ตัวยึดที่เป็นสกรูแล้วเป็นตัวยึดเข้ากับไอตัวบาร์ถ้าเราจะให้มันลอยอยู่ อันนี้คืออะไร น่าจะเป็นคู่มือนะหรือเปล่าวะ อ๋อรีโมท มีรีโมทด้วย เนี่ยรีโมทครับ แล้วก็เป็นคู่มือกับรีโมทนะอันนี้คู่มือกับรีโมท โอเค ทีนี้ มันแยกจากกันได้ละ อันนี้จะเป็นซับวูเฟอร์นะ เราตัดแล้วแหละปึ๊บ อันนี้เป็นบาร์นะครับ ตัวบาร์ตัวนี้มันจะมีแบ่งเป็น3ส่วน นี่ โอ้ นี่อะไรเนี่ย เยอะไปหมดเลย เนี่ย อะไรวะ ไม่รู้อะไร เดี๋ยวขอมาดูทีละอัน ต้องมาประกอบทีละอันเลยแหละ นี่นะผมเป็นกล่อง โอ้ โคตรใหญ่ โอเค เราได้บาร์ออกมาแล้ว ตัวบาร์ โอเค โอเคครับ นี่เป็นตัวบาร์นะครับผม โอเค วางบาร์แล้ว โอเค ทีนี้ก็จะเป็น ตัวข้างๆมัน โอเคครับ ข้างสองข้าง อันไหนซ้ายขวาวะ น่าจะอย่างนี้นะ อันนี้เป็นก็จะมีปุ่ม power ตรงนี้นะครับ ตรงนี้เป็นที่ชาร์จแบตก็ชาร์จผ่านตัวบาร์เลยนะครับผม power นะครับ แล้วก็ชาร์จข้างหนึ่งเล่นได้ 8 ชั่วโมงนะครับ ดูหนังได้ประมาณ 3 เรื่องนะครับ เราประกอบเข้าไปตรงนี้ นี่ มันดูดเข้าไปเลย มันเป็นแม่เหล็กมันดูดเข้าไปเลย เนี่ย เยี่ยมมากเลยครับ ถ้าเป็นอันเก่านี่ต้องใช้แรงดันเข้าไปแล้วมันยึดนะ นี่เป็นแม่เหล็กดูด ง่ายมากเลย แล้วนี่มันคืออะไรเราดูก่อน อะไรวะ น่าจะเป็นตัวปิดตัวนี้เวลาเราดึงออกมาใช่ไหมเราปิดนะใช่จริงๆด้วยเนี่ยดูดเหมือนกันเนี่ย เวลาที่เราแบบอยากจะปิดให้มันแน่นๆเนาะ โอเคนี่ เป็นตัวปิดขอบตรงนี้นะมีมาให้ ออกไหมวะ โอเคเรียบร้อย แล้วเรามาดูด้านหลังมัน power อยู่ตรงนี้นะครับ เสียบปุ่มเสียบ power เดี๋ยวยก อันนี้แน่นนะครับเนี่ยยกขึ้นมานี่คือไม่ได้มีการขันอะไรนะมันเป็น ดูดเฉยๆอะ เสียวตกว่ะเก็บก่อน นี่ มีปุ่ม power นะครับผม USB แล้วก็อันนี้เป็น optical แล้วก็เป็น สายแลนนะเนี่ย Ethernet เนี่ย แล้วก็ HDMI out HDMI in โอเค ปุ่มเปิดเร่งเสียงนะครับ อันนี้ไม่รู้อะไรเหมือนกันนะ อันนี้เปิด แล้วก็ไอ้ตรงนี้ที่แถมให้อย่างที่บอกเป็นตัวปิดเวลาที่เราดึงบาร์ออกไปนะครับ ไม่อยากให้ฝุ่นมันเข้าเนาะ โอเค ที่เหลือก็เป็นตัวยึดแล้วก็รีโมทนะครับผม ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูตัวซับวูเฟอร์กันนะครับ ว่ารูปร่างเป็นไง โอเค เปิดตัวซับวูเฟอร์ดูก็ เปิดไงดีลองเอ็นหน่อย ใหญ่เหมือนกันนะแอบหนักด้วย โอเค โอ้โห นี่มา คือตัวลำโพงจะอยู่ด้านล่างนะ ดูอยู่ใต้ขามันอะเนี่ย ตัวลำโพงที่เป็นซับอยู่ข้างล่างเนาะ เพราะฉะนั้นเสียงก็จะออกมาทางใต้พื้น นะครับ ไม่ไปกระแทกอะไรมากมาย อันนี้จะเป็นด้านหน้าของมันนะครับ สวยงามมากเลยครับ อันนี้เป็นด้านหลังสิ มีด้านหลังออกมาด้านหลัง แล้วก็มีสายนะครับ อันนี้เป็น ปุ่มได้เป็นปุ่ม sync นะ sync กับตัวบาร์ตัวนี้ ปึ๊บเรียบร้อยแล้วครับผม เนี่ย อันนี้เราก็วางด้านหน้าแบบนี้ เดี๋ยวเราจะลอง test ดูนะครับว่า มันเจ๋งยังไงนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะอธิบายให้ฟังว่าอ่ะมัน 9.1 ยังไง โอเค ที่มันทำได้ 9.1 ก็คือว่า สมมุติว่า ที่ผมนั่งอยู่เป็นทีวีนะ เราก็ตั้งแบบนี้ ตั้งแบบนี้เสร็จแล้วเราก็ถอดไอ้ตัวหลังเนี่ยนะครับผม ปึ๊บไปวางซ้ายขวา แบบนี้นะครับ เนี่ยเราไปวางซ้ายขวา สมมติเราอยู่ตรงนี้นะ แล้วก็ไปวางซ้ายขวาแบบนี้ นี่ ลำโพงมีทั้งหมด 9 ตัวเลยนะครับผมซับวูเฟอร์ 1 ตัวนะครับผม ข้างบน 1 ตัวนะครับ เป็น 2 3 4 5 อันนี้อีก 2 ตัว 6 7 8 9 หมายความว่า ลำโพงที่อยู่ในรอบระหว่างตัวของคนเราเนี่ย จะเป็นลำโพงด้านล่างตรงนี้นะครับ มันจะยิงออกมาจากด้านข้างตรงนี้ เนี่ยลำโพงตรงนี้ ลำโพงคู่หน้าเนี่ยเหมือนกับเวลารถวิ่งมาข้างหน้าเราลำโพงตรงนี้จะออกมานะครับ แล้วก็ลำโพงที่วิ่งเรารถมาจากด้านหลังเรา มันจะวิ่งออกมาจากด้านข้างของตรงนี้ ตรงนี้มีลำโพงอยู่นะครับผม เนี่ยแล้วก็วางอย่างนี้ วิ่งมาจากด้านข้าง แล้วทีนี้ ไอ้ฝั่งนี้ก็เป็นซ้ายขวา อันนี้ข้างหลัง เช่นมีคนวิ่งอยู่ข้างหลังเวลาดูหนังเนี่ย มีคนวิ่งอยู่ข้างหลังเนี่ย ไอ้ลำโพง ตรงด้านข้างเนี่ยจะทำงาน ทีนี้ตรงนี้เป็น 5.1 แล้ว ทีนี้มันเป็น 9.1 ยังไง 9.1 ก็คือระบบที่เขาเคลมว่าเป็นระบบที่ชื่อว่าอะไรนะAtmos นะครับ หมายความว่าข้างบนนี่มีลำโพงอีก มันเหมาะกับห้องเล็กๆนะ ห้องที่เพดานไม่สูงมาก ตอนแรกมันไปลองที่ห้างเนี่ย ห้างเพดานสูงเนี่ยจะไม่ค่อยรู้สึก เดี๋ยวเราจะไปลองกับห้องที่ไม่ใหญ่มากดูนะครับ ตรงนี้เป็นลำโพงที่อยู่ด้านบนของตัวบาร์ มันจะยิงเสียงขึ้นไปข้างบน แล้วสะท้อนกลับลงมาทั้งสองอันเลยนะครับ แล้วก็ด้านตัวเนี้ยไอ้ตัวเล็กเนี่ยก็มี2ลำโพงด้วย นี่ลำโพงด้านข้างเนาะ ลำโพงด้านบน ด้านบนนี่ยิงเพื่อเหมือนกับให้เสียงกระทบเพดานแล้วก็ตกลงมา เพราะฉะนั้นเนี่ยอารมณ์เหมือนแบบถ้าเกิดเราดูหนังแล้วฝนมันตกเนี่ย ฝนมันตกมาจาก ฟ้าเนี่ย เราจะรู้สึกเหมือนกับมีฝนมันตกอยู่บนหัวเราจริงๆ เพราะว่าเสียงมันยิงจากข้างล่างนะครับขึ้นข้างบน แล้วสะท้อนกลับลงมานะครับ ตรงนี้ก็เหมือนกัน นะครับผม เพราะฉะนั้น ลำโพงตัวนี้คือมิตินี้จะได้ตั้งแต่แบบเป็น3มิติเลย ไม่ใช่แค่แผ่นแนวราบเหมือน 5.1 นะครับ ไอ้ 4.1 เนี่ยคือแนวบนด้านบนลงมาข้างล่าง โอเคครับ เดี๋ยวเราไปลองกันดูว่ามันใช้งานได้จริงไหมนะครับผม โอเคครับผมเราต่อสายเรียบร้อยแล้วนะครับ สายที่ต่อก็จะมีสายไฟนะครับผม แล้วก็สายสัญญาณ HDMI ซึ่งต่อกับจงช่องที่ชื่อว่า AVC หรือเปล่า ARC ARC นะครับผมของทาง ทีวีนะครับ ซึ่งเป็นจุดที่เป็น HDMI 2 แล้วก็ต่อเข้ากับช่อง TV ARC ของตัวเครื่องนะครับ แค่นี้ก็ใช้ได้แล้วนะครับ pair กันเรียบร้อยแล้ว ทีนี้พอเราเปิดเครื่องเนี่ยปุ๊บ ไอ้เครื่องนี้ไม่ต้องทำอะไรนะครับ มัน hello เลย คือเราเปิดทีวีปุ๊บนะครับ ไอตัวเครื่องก็จะเปิดเองอัตโนมัตินะครับผม ถ้าเราปิดทีวีนะครับผมเนี่ย ไม่เราเปิดทีวีแล้ว ถ้าเราปิดทีวี มันก็จะ standby อัตโนมัตินะครับ แล้วก็ปิดเครื่องไปเอง โคตรดีนะครับ แล้วก็ซับวูเฟอร์ก็ต่อตรงนี้นะครับผม แล้วซับวูเฟอร์นี่คืออีลำโพงยิงลงไปที่พื้นแล้วออกมาด้านล่างนะครับ เลยไม่รู้สึกถึงว่ามัน เหมือนโรงหนังอ่ะ มันไม่แบบเป็นเสียงอึกๆให้เจ็บหน้าอกนะ แต่ว่ารู้สึกว่ามันแน่นอ่ะ sub มันแน่นมากอ่ะ sub ตัวเนี้ย อันนี้เราเอาลำโพงนี้แยกมาวางไว้ด้านหลังห้องนะครับผม ข้างบนนี่เป็นลำโพงที่ยิงเสียงขึ้นข้างบนให้ชนเพดานแล้วตกลงมาใส่หัวนะครับ ว่าไม่ใช่ผิดด้านนี่ว่าเนี่ยต้องอย่างนี้นะครับผม เนี่ยตรงนี้เป็นลำโพงที่ยิงขึ้นไปบนเพดาน แล้วตกลงมาใส่หัว อันนี้เป็นลำโพงที่ปล่อยออกมาเนี่ยเห็นไหมเสียงมาแบบถ้ามาจากเสียงมาจากด้านหลังของหนังเนี่ยมาจากตรงนี้เลยนะครับ อันนี้เป็นอีกด้านหนึ่งนะครับผมก็อย่างที่บอกว่านี่เป็นด้านหลังซ้ายนะครับ ข้างบนนี้เป็นเสียงที่ยิงขึ้นเพดานนะครับ แล้วก็ข้างด้านหน้านี่เสียงที่ปล่อยออกมาจากด้านหลังนะครับผม นี่นะครับผม โอ้โหดูดิ เสียงมาจากด้านหลังเลยเมื่อกี้ ไดโนเสาร์ออกมาน่ะ เมื่อกี้ไดโนเสาร์มาเสียงออกมาจากด้านหลังเลยครับผมโคตรโหดอ่ะ อันนี้คือหนังจาก Netflix นะครับ เป็นเรื่องอะไรอะ Jurassic Park ภาคล่าสุดนะครับ เสียงดีมากนะครับผม โอ้โหเนี่ย มิติมันดีมากเลยนะ เนี่ยเฮ้ยก็อดซิลล่ามาไม่ไอไดโนเสาร์ออกมาเหวี่ยงแล้วเหมือนกับไอเสียงที่มันโดนเหวี่ยงมันอยู่บนมาจากเพดานอ่ะ โคตรโหดอ่ะ เนี่ยเสียงไอเฮลิคอปเตอร์มันอยู่บนเพดานอ่ะ โอเคนะครับผมคุ้มนะครับผมซื้อมานะครับ ผมว่าก็คือเป็นระบบ 9.1 นะครับ โอ้โห โอ้โหมาจากเพดาน ก็คือเป็นระบบ 9.1 นะครับ เชื่อมต่อก็ง่ายมากนะครับ ไม่ยากเลย ก็แค่เสียบสายนะครับผมแล้วมัน pair กันเองเลยนะ
Allow our
โอเค ถ่ายยัง มันโฟกัส ไหม
magnificent, glorious dinosaurs
โอเคนะผมสรุปว่าคุ้มมากนะ ครับ 9.1 surround ขึ้นบนเพดานลงมาหาหัวเรานะครับ
to be taken out by the volcano.
แล้วก็มีลำโพงจากด้านหลังนะครับ แล้วด้านหน้า
Silence, please. As deeply sad as that would be,
2ตัวนะครับ ที่อยู่มุม
we alter the course of natural history.
ราบ แล้วก็ด้านบนอีก 2ตัวนะครับ ที่ยิงไอ้นี่ขึ้นข้างบน แล้วก็ด้านหลังที่เราแยกออกไปวางเนี่ย
This is a correction. Are you suggesting the Almighty is
ก็มีอีกข้างละ2 ตัวนะครับ เป็น 8ตัว
taking matters in his own hands?
เป็น 9 ตัว
Senator, with all due respect, God's not
เพราะ ว่าตรงนี้มีด้านหน้าอีกตัวหนึ่งแล้ว ก็
part of the equation, no.
ด้านตรงกลางครับอีกตัวหนึ่งเป็น front
What I mean is that in the last century, we amassed
จากนั้นก็มี sub อีกตัวหนึ่ง เป็น 9.1 ครับ เป็น 10 ตัว
landmark technological power,
โคตรคุ้มนะครับ เหมือนอยู่ในโรงหนังเลยครับ มี Netflix ก็ไม่ต้องไปโรงหนังแล้ว
and we've consistently proven ourselves incapable.
เราดูหนังแล้วนะครับผมจบคลิป